เรามาดูถ่ายเบื้องหลังครับ บรรยากาศนะ
เกรินบวงสรวงแล้วก็จะมีเรินของใหญ่สมบัติกับใครรู้ก็แม่ร้อง
เบื้องหลังเบื้องหลัง นะเราเดินครับ
ช้างกินใส่ใหม่ได้ไหมอ่ะ ช้างกินไม่ได้แต่เขากินได้นะ
เราถ่ายเบื้องหลังครับ อร่อยไหมครับ อ่าอร่อยเลยฮะเนี่ย เราถ่ายเบื้องหลังครับ ดูสาวสวยครับ เนี่ยสาวสวยทั้งนั้นเลยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยบรรยากาศฮะ เรา มาดูเบื้องหลังครับ นี่ฮะเอามาดูสาวสวยครับวันนี้ฮะกำลังกินอร่อยเลย
จะโดยเด้อ
จะโดยจะโดย จะโดย
จะโดยดีกับเนาะ
จะจะโดยนำเนาะกันเนาะ อ๋อนี่ แอมคลัง โอ้แซ่บจะจะโดยนั่นเนาะ ฮะ หมอ อันนี้อันนี้ลีอัง นี่กมลกมลวาคุยนี่นี่
บอกกล้วยครับบอกกล้วย
<laughs> อันนี้ฮะบรรยากาศครับเราตามเบื้องหลังครับสาวสวยหลายๆนอกเมืองครับอ่านี่
เมืองค่ะ ตึกค่ะ
อ่าปงตึกครับ
แม่ร่างสอง
อันนี้อันนี้ที่ไหนฮะ
อสมอสม
อสมหมูเท่าไหร่ครับ
อันนี้หมูยี่สิบสอง
อ๋อหมูยี่สิบสองเนาะนะครับ
หมูยี่สิบสอง
อันนี้อันนี้หมูยี่สิบสองเนาะโอเคครับ เราตามเบื้องหลังครับ อันนี้โอ้อันนี้อสมหมูสิบแปด
อันนี้หมู่สิบเจ็ดค่ะบ้านศรีนรงค์เจ้าของสถานที่นะคะ
นี่เบื้องหลังครับไม่รู้อยู่แต่ อันนี้หมูสิบแปดครับเนี่ยนู้นทางโน้นหมูเท่าไหร่ครับ โอ้กำลังถ่ายเบื้องหลังครับ
มาสตรีนอกเมือง
อ๋อสตรีนอกเมืองครับ
สู้ตาย
โอ้ใส่ใส่แมสมองไม่เห็นเลยครับเนี่ยอ๋ออ๋อถองแมสหน่อย อันนี้เบื้องหลังครับอ๋อเรามาถ่ายเบื้องหลังครับ
เอาเบื้องหลังเอาเขาให้
เออนี่ฮะ
ช่องไหนคะ
ช่องช่องเอ่อผัวผู้ใหญ่หมู่สิบแปดครับ
ผู้ใหญ่แล้ว
ผู้ใหญ่หมู่ไหนเนี่ย
เออ นี่ดูช้างนะช้างกันครับ อ่าเรา เรามาถ่ายเบื้องหลังครับเนี่ยดูดูดูเรามาดู ดูสาวสวยหมู่หมู่นอกเมืองใช่ไหมครับเนี่ยเออนี่ นี่ครับ
มีแต่สาวเหลือน้อย
มีแต่สาวสวยมากเลยครับเนี่ย
เหลือน้อยแล้ว
เหลือน้อย เรามาถ่ายเบื้องหลังครับ นี่นะฮะอันเนี้ย เรามาถ่ายเบื้องหลังครับอ่ะเบื้องหลังจริงๆอ่ะอันนี้หมูเท่าไหร่ครับหมูเท่าไหร่ครับ
อ๋อหมูยี่สิบ
หมูยี่สิบนอกเมืองนะครับ มานอกเมืองครับอันนี้หมูยี่สิบ สวยทั้งหมดครับ
ขอบคุณค่ะ หมูยี่สิบค่ะ
หมูยี่สิบนะครับ
ไหน ไปไหนยายจะไปไหน
นี่บรรยากาศ
เอาไปก็อยากถ่ายแบบนี้ก็เชียร์
ช่วงช่วงนี้ก็ แต่ละคนก็กำลังถ่ายรูปกับช้างเนาะนะครับ เนี่ยท่ามกลาง
ยืนหันมาทางเดียวกันด้วย
ก็ถ่ายเป็นที่ระลึกไว้นะฮะนะฮะบรรยากาศนะครับเบื้องหลังนะครับ
ทำอะไรล่ะ เอา
ให้เข้ามา
เอาทำดีทำดี
เอานับเอาบอกว่าเยี่ยมด้วย
Very good morning, ladies and gentlemen. Welcome to the second day of our Elephant Show. This year
ตัวเองไม่ถ่าย
sixty-third time
ไปดูทางไหนบ้างครับ ตอนนี้เราเดี๋ยวไปดู
second day
เบื้องหลังสาวสวยๆนะครับ
We usually have two days of performance, and this year it falls on the seventeenth, the eighteenth, and the nineteenth of November. For the seats, you can come and look for
อ๋อ เดี๋ยวไปถามน้องๆอ่ะจากจากโรงเรียนอะไรครับ
ปราสาทวิทยาคาร
สายยาคารนะครับเอ้น้องๆนะสาวสวยๆทั้งนั้นเลยนะ แต่งชุดอะไรครับเนี่ย ชุดกอนปุยเหรอ อ่าอ่านี่ฮะนี่จากอำเภอปราสาททั้งหมดเลยใช่ไหม โอเคครับ เราถ่ายเบื้องหลังกันก่อนเนาะนะครับ ทางโน้นทางโน้นนะฮะ พอถ่ายไกลๆ นี่นะฮะ เอา เรามาดูเบื้องหลังครับ <laughs> น้องๆนะฮะจากอำเภอและปราสาทแล้วครับ จากโรงเรียนอำเภอปราสาทนะครับ อันนี้คุณครูเหรอครับ สวัสดีครับ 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 เรามาถ่ายเบื้องหลังครับน้องๆหลายๆคนนะฮะนี่ทำงาน เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้ ไปนอนแล้ว โอเคครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายเบื้องหลังนะครับ
In a short moment, we will begin
คุณตานะฮะคุณตา สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ
enjoy the first show. Today we have altogether five acts of the show.
เราไปถ่ายเบื้องหลังครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายเบื้องหลังครับสาวสวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
นานๆทีจะได้มีรูปนะ
สาวสาว
ช่องช่องวรพลดัตยวัฒน์แล้วครับ
วรพลอภิวัฒน์ใช่ไหมคะ
ครับครับผม
ค่ะเดี๋ยวกดติดตามให้นะคะ
ขอบคุณครับ
วรพลอภิวัฒน์ค่ะดีค่ะ
สาวสวยจากไหนครับเนี่ย
จาก ยู เอส เอ ค่ะ
ยู เอส เอ
จากกระโปงค่ะจากโคราชค่ะค่ะ
อ๋อเอาว่าคุยว่าว่าคุยคุยเนาะ อ่า
มารวมทีมกันในช่องของน้องกะละมังค่ะ
อ๋อน้องอะไรนะ
น้องกะละมัง
น้องกะละมัง
กดติดตามช่องน้องกะละมังให้ด้วยนะคะ
น้องกะละมัง
ฝากแม่แม่
ภาษาภาษาภาษาไทยเลยเนาะ
ค่ะไทยเลยพังน้องกะละมังเลยค่ะกะละมังแฟมิลี่นะคะ
Good morning, ladies and gentlemen. Officially welcoming
สาวสวยทั้งนั้นเลยนะกับทีมงานสวัสดีครับนะครับ
Elephant Show this year.
แถวแถวตะกลางเนาะ วาวาวาวคุยบืนเนาะ
สื่อสารนิเทศ
เออ
พิเศษสำนักงานเขต
ก่อนคุยก่อนคุย
ประถมศึกษาเขตหนึ่ง รับหน้าที่เป็นพิธีกรในภาคภาษาไทยค่ะ
ครับและผมนายพานุวัฒน์พันธโคตร อาจารย์ประจำ
เรามาถ่ายเบื้องหลัง
สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารมหา
นี่นะเดี๋ยวมาดูหน่อยนึงครับ
เป็นพิธีกรภาคภาษาอังกฤษครับ
ขออนุญาตนำเรียนนะคะถึงรายละเอียดของการแสดงช้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ การแสดงช้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้ มีการแสดงทั้งสิ้นห้าองค์ด้วยกันนะคะ องค์ที่หนึ่งชื่อองค์ว่ามหัศจรรย์สีสันโลกของช้าง ในองค์นี้จะให้
ถ่ายรูปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟน
วันนี้
ขบวนช้าง
ก่อนคุยจะนับ
ที่มีความยิ่งใหญ่และพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
นี่ก็ขอบคุณด้วย
งานแสดงช้าง
นะครับนี่ก็
Ladies and gentlemen, today we have all together
มีช่องไหมมีช่องไหม
under the theme
ใครมีช่อง
น้องกะละมัง
อ๋อน้องกะละมัง
กะละมังน้องสงกรานต์
อ๋อน้องสงกรานต์นะครับเนี่ยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับเรากำลังถ่ายเบื้องหลังอยู่นะฮะ ขอบคุณครับ
Unveiling the enchanting and vibrant Orient
ถึงความศรัทธา
ฝั่งด้านนี้เนาะนะฮะ
ชาวสุรินทร์
บรรยากาศ
สุดที่มีความศรัทธาต่อองค์พญา
เรามาถ่ายผู้กำกับหน่อยหนึ่งครับนี่นะฮะสวัสดีครับ นะครับ นี่ผู้กำกับนะครับ กำกับลำดับนะเอาแนะนำตัวเองนะครับ เรามาถ่ายเบื้องหลังครับวันนี้ครับ
ครับวันนี้ผมนะครับก็อ่อยประปุ่มนะครับ ก็อยู่ในนามของไดมอนด์
อ๋อไดมอนด์
ที่จัดควบคุมการแสดงทั้งหมด
ครับ
ประมาณนี้
ครับครับครับขอบพระคุณครับครับครับ
และสามารถฝึกช้างจนสามารถเอ่อทำเป็น
นี่บรรยากาศ
องค์ที่เอ่อเรียกว่าเป็นการละเล่นของช้างนะคะในองค์นี้น่าสนใจมากๆค่ะ
เริ่มมาเยอะแล้วนะฮะ
ความสามารถของช้างสุรินทร์ที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี มีการแสดงที่เร้าใจแล้วก็สนุกสนานอย่างมากเลยทีเดียว ความสามารถของช้างเป็นความโดดเด่น แล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของเราชาวสุรินทร์ที่ควรค่าแก่การเอ่อจารึกไว้ณผืนแผ่นดินสุรินทร์ถิ่นช้างนี้ค่ะ
In the fourth act is another name exploring the faithfulness nature race between human and many more.
อ่าเรามา ถ่ายผู้ กำกับหน่อยหนึ่งฮะ
สำหรับในองค์ที่ ห้า นะคะที่เป็นองค์สุดท้ายของการแสดงนั้น
ที่ผู้กำกับนะฮะของเรานะฮะ
จะเป็นองค์ที่ชื่อว่าช้างชูไทย
<laughs> ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศนะครับถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีแบบฉากใหญ่ๆอลังการงานสร้าง
ยุทธหัตถีค่ะ ในองค์นี้จะสื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่
ถูกต้องไหม
เกรียงไกรของกองทัพ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับไม่ขนาด
นะ
ช้างศึก แล้วก็การแสดง
แต่ก็ถือว่ามีคืออย่างน้อยก็คือี
ยุทธหัตถ ผืนแผ่นดินที่ดำรงอยู่ได้
ผู้ที่ให้ ความสำเร็จนะฮะกับบรรยากาศของงานช้างปีนี้ครับ
ด้วย พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ
ก็เมื่อกี้ว่าถ่ายเบื้องหลังหลาย ๆคนครับก็นี้อีกคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็
ก็ถือว่า
คชสารคู่ใจ
หลายๆคนอาจจะ
เราจะได้เห็นฉากสำคัญ
เห็นแต่นักแสดงส่วนมากไม่เห็นผู้กำกับอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยคือนะจากทีมงานอีกคนหนึ่งเนาะครับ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 ก็ถือว่าเป็นมาให้กำลังใจกับทีมงานแล้วกันเนาะครับครับสวัสดีครับ
ในการ ศึกของ พระมหา เอ่อเรียกว่าพระมหากษัตริย์ของไทยเรานะคะตั้งแต่โบราณที่ใช้ช้าง
Grandeur and majestic prowess of the elephant battle corps
นี่มาถ่ายนะครับเบื้องหลัง
and the demonstration of the elephant duel. The land of Thai endured within the divine protection of reserve monarchy of Thailand and the abilities of elephants.
ร้อยสีพันลาย
นี่ฮะ
ลูกหลานพระยาสุรินทร์หลอมดวงใจ เชิดชูช้างไทย
เรามาดูเบื้องหลังครับเนี่ยครับ
คู่แผ่นดิน ขอเชิญทุกท่านรับชมได้
คน คนเบื้องหลังเลยครับเนี่ยฮะ
ณบัดนี้ค่ะ
Please enjoy the show.
นี่ครับขอแนะนำกันนะฮะท่านนายกว่าครับ
ท่านรองนายกอบจครับ
ท่านรองนายกอบจครับนี่ฮะนะครับ ก็ถือว่าผู้สำเร็จสำเร็จนะฮะ
ช้างมาแล้วอันตรายอันตราย
มีทีมงานของ
แม้กระทั่งธงชาติ
แล้วก็พี่น้อง
ซึ่งใช้จนถึงปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยหกสิบ
ตำรวจนะฮะนะครับก็มาที่นี่นะฮะบรรยากาศนะฮะเบื้องหลังครับ
ยังเป็นองค์ช้างเผือก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจสมบูรณ์ของพระมหากษัตริย์
ครับสวัสดีครับ
ด้วยช้างเผือก
สวัสดีครับ
ถือเป็นสิริมงคล
เรามาถ่ายเบื้องหลังครับ
แก่พระเจ้าอยู่หัว
<laughs> ส่วนมากเขาจะถ่ายเบื้องหน้าวันนี้เราถ่ายเบื้องหลังนะครับเพราะว่านี่คือ
ผู้ครองราชย์ ครองแผ่นดิน
หน่วยหนึ่งที่ให้งานช้างมีประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าเราต้องช่วยกันนะฮะอย่างน้อยคือ
วิถีคน วิถีช้าง
หน่วยของพี่น้องนะครับจาก
จึงถูกหล่อหลอมจนปรากฏเป็นความงดงาม
ตำรวจนะครับ หลายๆทุกๆทุกๆอำเภอเนาะ
ส่องสะท้อนคุณค่า เหนือผืนแผ่นดินแห่งความเป็นไทย
นะครับมารวมกันที่นี่ครับ ก็ถือว่า
โดยเฉพาะที่
ตอนกลางคืนก็ยังยุ่งครับ
จังหวัดสุรินทร์แห่งนี้
ตอนกลางวันก็ยัง ยุ่งอยู่เหมือนเก่า <laughs> นะครับอ่านี่นะฮะ นะครับ อันนี้ครับเบื้องหลังครับ ปกครองฮะนี่ฮะท่านสวัสดีครับนี่ เรามาถ่ายเบื้องเบื้องหลัง ส่วนมากเขาจะมีมีแต่ถ่ายเบื้องหน้าเพราะเบื้องหน้าผมถ่ายมาแล้วเดี๋ยวถ่ายเบื้องหลังทีมงานที่ นะครับอย่างน้อยช่วยเหลือนะครับกับงานช้างปีนี้นะครับ อันนี้จากผู้ใหญ่บ้าน
ค่ะ
นะครับ ของปกครองนะครับอ่ะ ขอบคุณครับเราถ่ายเบื้องหลังครับ ช่วงนี้เรามาถ่ายเบื้องหลังครับ น้องๆกำลังแต่งตัวนะครับ จากโรงเรียนอะไรครับ จากโรงเรียนอะไรครับน้อง น้องครับจากโรงเรียนอะไรครับ เปิดหน้าน้อยจะได้รอๆเนอะ เราถ่ายเบื้องหลังครับตรงนี้นะ น้องๆจากโรงเรียนอะไรครับ
เทคนิคครับ
อ๋อโรงเรียนเทคนิคครับนี่นะหนุ่มเทคนิคทั้งนั้นเลยฮะ ทั้งหมดเลยทุกคนไหม
มีทหารด้วย
อ๋อมีทหารนะ นี่เรามาถ่ายเบื้องหลังครับ ส่วนมากเราเขาถ่ายเบื้องหน้าเราถ่ายเบื้องหลังครับ แล้วก็มีพี่ที่พี่พี่ทหารเนาะนะครับ นี่นะฮะพี่ทหารครับ เรามาถ่ายเบื้องหลังครับนี่น้องๆจากโรงเรียนอะไรครับ เทคนิคบอก
เทคนิคครับ
อ๋อเทคนิคครับแล้วก็พี่ๆทหารครับนี่ครับวันนี้ครับพี่ๆทหารครับ เดี๋ยวสักครู่ฮะ นี่เราถ่ายเบื้องหลัง บรรยากาศนี่ฮะ เราจะมาช้าหน่อยหนึ่งนะครับ
ซึ่งหอการค้าแห่งประเทศไทยได้มอบให้กับผู้ว่าที่มีผลงานโดดเด่นในเรื่องการส่งเสริมการค้าและการท่องเที่ยว จึงมอบหมายให้กับผมชำนาญชื่นตา รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์